สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมวันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลประจำวันที่ สอง กันยายน สองห้าหกสาม นะคะ มาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็มีแพ็กเกจของฮาซาซิน กับฮาซาซินทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะวันนี้ฮาซาซินเข้าแล้วนะ แล้วก็มีบัตรพูดดำนะคะ ซีซั่นฤดูใบไม้ร่วง เอ่อลดราคาหมวกกระเป๋าแล้วก็น้ำหนักนะคะ แพ็กเกจพูดดำฤดูใบไม้ร่วงนะคะ แพ็กเกจเฮอร์คิวลิส แพ็กกระเป๋า สามสิบ ห้าสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยช่องนะคะแล้วก็สัตว์เลี้ยงเลือกเอ่อสามารถเลือกสัตว์เลี้ยงรุ่นที่สามได้นะเดี๋ยวไปดูในเกมกันอีกทีค่ะ แล้วก็ฉลองการเปิดตัวฮาซาซินนะคะ แพ็กเกจชุดพรีเมียมบวกคาราคุม แล้วก็อะไรเงี้ยนักผจญภัยหน้าใหม่คล่องแคล่วนะคะ แล้วก็เอ่อชุดวาคิลี่เมฮาวาลดราคาประจำสัปดาห์นี้นะคะ โอเค เข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า ไปเลย โอเคค่ะ เข้าเกมแล้วนะคะ ไปดู Hot and New กันเลย ตรง new เอ่อวันนี้นะคะมีสุนัขตำรวจคูนิวด้วยนะคะ ก็คือเจ้าเดเรกนั่นเอง เอามาขาย เอามาขายเฉยเลย เจ้าเดเรกนะคะ ไม่ว่าเขาเรียกมันว่าเดเรก เอ่อราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ เป็นประเภท limited นะคะ ขายถึงวันที่ สามสิบ กันยายนเท่านั้นนะคะ เจ้าหมาตัวนี้ ถ้าใครถูกใจใช่เลยก็อย่าลืมมาสอยกันนะ ต่อไปค่ะ แพ็กเกจเพื่อฮัสซินนะคะ ราคา เก้าร้อยสี่สิบเก้า บาท ในแพ็กเกจเนี่ยประกอบไปด้วยชุดฮัสซินนะคะเซตอาวุธชุดคาราคุมก็คือชุดนี้ แล้วก็เอ่อได้น้องหมาหนึ่งตัวหมาตัวเมื่อกี้อะค่ะเจ้าเดเรกหรือว่าคูนิวนั่นเอง แล้วก็ได้ วี พี สามสิบ วันนะคะ แล้วก็ใบขยายช่องกระเป๋าสัมภาระแปดช่องหนึ่งอัน สินค้าโบนัสนะคะ ก็มีคูปองลดราคาหมวดไอเทม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งใบ เอ่อน้ำตาของเอลีออน ยี่สิบ อันนะคะ แล้วก็คัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop ไอเทม หกสิบ นาที สิบ อัน แล้วก็ถาดสีของเมิร์ฟหนึ่งวันหนึ่งอันนะคะ แพ็กเกจชุดพรีเมียมนะคะ บวกคาราคุมราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ ประกอบไปด้วยเอ่อชุดฮัสซินนะคะ แล้วก็ชุดเอ่อเป็นกล่องกิจกรรม กล่องอาวุธชุดพรีเมียมอีกหนึ่งอันนะคะ ก็คือสามารถเลือกให้ตัวอื่นได้นะคะ ก็คือชุดฮัสซินชุดนี้ แล้วก็เป็นกล่องชุดเอ่อชุดเซตแรกของทุกตัวละครนะคะ ก็คือจะเอามาย่อยหรือจะเอาให้ตัวอื่นใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็มีสินค้าโบนัสก็คือคัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop ไอเทม หกสิบ นาที ห้า อัน แล้วก็ทาสีของเมิร์ฟหนึ่งวันให้สองอันก็รวมเป็นสองวันนั่นเองนะคะ ทำไมเขาไม่ให้มาสองวันเลย ต่อไปค่ะ แพ็กเกจซีซั่นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ราคา เก้าร้อยสี่สิบเก้า บาท อุ๊ยหมาคอกี้น่ารัก ประกอบไปด้วยนะคะ กล่องเซตอาวุธชุดหนึ่งอ่ะ เอ่อ หนึ่งกล่อง แล้วก็เจ้าหมาคอกี้หนึ่งตัว ห่อสารพัดประโยชน์ สามสิบ วันหนึ่งอัน แล้วก็ใบขยายช่องกระเป๋าสัมภาระแปดช่องหนึ่งช่อง เอ่อ หนึ่งอันนะคะ แล้วก็สินค้าโบนัสก็มีคูปองลดราคาหมวดไอเทม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอันนะคะ แล้วก็กิจกรรมน้ำตาของเอลีออน ยี่สิบ อันค่ะ แล้วก็คัมภีร์เพิ่มอัตราการ drop ไอเทม หกสิบ นาที สิบ อัน แล้วก็ถาดสีของเมิร์ฟหนึ่งวันหนึ่งอันนะคะ ต่อไปค่ะแพ็กเกจผู้ดำฤดูใบไม้ร่วงนะคะราคาแปดร้อยสี่บาทได้เอ่อ วี ไอ พี สามสิบวันหนึ่งอันใบขยายช่องสัมภาระสิบหกช่องหนึ่งอันนะคะแล้วก็น้ำหนักสามร้อยนะคะหนึ่งอัน แล้วก็มี ขุยนักฝึกสัตว์สามสิบวันหนึ่งอันแผ่นแลกม้ารุ่นที่เจ็ดเป็นสีขาวนะคะก็เขียนอย่างนั้นนะหนึ่งอันแล้วก็แส้ม้าเอ่อประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนว่า ของหลักก็โอเคนะเพราะว่าได้เออใครจะซื้อน้ำหนักจะซื้อช่องอยู่แล้วก็ลองดูแพ็คนี้ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะแพ็กเกจเลือกสัตว์เลี้ยงรุ่นที่สาม สองตัวนะคะก็คือสามารถเลือกสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะคะจะมีเวสคอกี้มีเพนกวินแล้วก็แพนด้าแดงนกแก้วเพชรนะคะมามอมอสแล้วก็นางทะเลแล้วก็มีเฟอร์เรตนะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่สามนะเลือกได้สองตัวราคาแปดร้อยบาทค่ะสามารถซื้อได้ตระกูลละห้าครั้งนะคะยังไงอย่าลืมเช็ควันหมดอายุด้วยนะคะไอ้ค่ะเออแม่บ้านหมายถึงว่าวันที่จำหน่ายวันสุดท้ายนะคะเพราะบางอย่างมันก็เออเวลามันหมดไม่เท่ากันนะคะอย่างเออแพ็กเกจนี้จะหมดวันที่สิบหกกันยายนนะ น่ารักจังเลยอะ ต่อไปค่ะแพ็กเกจเฮอร์คิวลิสนะคะก็จะได้ราคาสามร้อยหกสิบแปดบาทภายในแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีน้ำหนักห้าสิบกับหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ แพ็กเกจเฮอร์คิวลิสแพ็คที่สองนะคะ ราคาสี่ร้อยสี่สิบแปดบาทมีน้ำหนักหนึ่งร้อยกับสองร้อยนะคะ ก็แพ็กเกจเฮอร์คิวลิส Unlimited นะคะราคาห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทได้น้ำหนักหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็สองร้อยนะคะ ต่อไปแพ็กเกจกระเป๋าสามสิบช่องนะคะห้าร้อยสองบาทก็จะประกอบไปย่อยๆก็จะมีแบบเอ่อใบขยายช่องกระเป๋าสัมภาระสิบหกช่องแล้วก็มีแบบแปดช่องสี่ช่องหนึ่งช่องสองอันนะคะก็คือรวมกันทั้งหมดเนี่ยเป็นสามสิบช่องนั่นเอง แล้วก็มีแพ็กเกจกระเป๋าห้าสิบช่องนะคะราคาเจ็ดร้อยสามสิบห้าบาท ก็แพ็กเกจกระเป๋าหนึ่งร้อยช่องราคา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด บาท อ่าแล้วก็ถ้าใครอยากจะซื้อชุดฮัสซินแยกนะคะก็สามารถนี่นะคะเอ่อมาสอยได้นะคะแต่ว่าไม่ได้ลดราคานะ แล้วก็มีของฮัสซินเข้ามาเต็มเลย แล้วก็เผื่อใครไม่ทราบนะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะแปะรูปมาให้อีกทีหนึ่งก็คือตอนนี้เว็บแพ็กเกจกับแพ็กเกจเขาลดราคาอยู่นะคะซึ่งคุ้มค่ามากเลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยซื้อนะคะสามารถซื้อได้เอ่อแพ็กเกจละหนึ่งครั้งนะคะถ้าใครเคยซื้อไปแล้วของปีนี้ก็คืออดนะจ๊ะแต่ถ้าใครยังไม่เคยซื้อลองแวะไปดูกันได้นะเพราะว่าของค่อนข้างคุ้มค่ามากเลยเดี๋ยวแม่บ้านจะแปะรูปไว้ให้ดูนะคะ โอเคต่อไป เอ่อ ก็ตรงเซลล์นะคะ ก็ลดราคากระเป๋าทั้งหมดเลยนะ แล้วก็น้ำหนักด้วยนะ แล้วก็มีชุดนี่เมฮวาชุดนี้นะคะ ชุดจินนี่จ้าจินนี่จ้า ชุดรันซันเต้นะคะ ราคาจากแปดร้อยเหลือหกร้อยบาท แล้วก็ชุดวาคิลี่ ชุดคาซาหกร้อยบาทนะคะ ก็เอ่อน้ำหนักกับกระเป๋านะคะ ลองดูนะคะว่าที่เขาลดราคาเนี่ยกับไอเป็นแพ็คเมื่อกี้แบบไหนคุ้มค่ากว่ากันนะคะ ถ้าสมมุติเราจะเติมหลายๆอันน่ะ แนะนำแพ็คแบบเมื่อกี้นะคะ ถ้าสมมุติเออฉันจะเอาแค่กระเป๋าสิบหกช่องแค่อันเดียวพอ ฉันไม่ต้องการอย่างอื่นแล้ว ก็เติมแบบนี้นะคะ แบบที่เขาลดราคาอยู่เนี่ยก็คุ้มกว่านะ ยังไงลองเลือกเลือกดูนะคะ ว่าตัวเองต้องการอะไรแบบไหนยังไงแบบไหนคุ้มค่ากว่ากันนะคะ โอเค ส่วนตรงนี้ก็เคยพูดไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ใช่ไหมชุดจูดามันก็มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแหละ โอเค สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของแม่บ้านได้นะคะ แล้วก็ยังไงอย่าลืมดูวันที่ดีๆนะคะ ว่าเขาขายถึงวันไหนอะไรยังไงนะ บางอย่างเนี่ยมันหมดเวลาไม่เท่ากันนะคะ บางอันหมดวันที่เก้ากันยา บางอันหมดสิบหกกันยา บางอันจะไปหมดสามสิบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูวันที่ให้ดีๆนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้พลาดกันสำหรับบางสิ่งบางอย่าง ใครวางแผน เออ อย่าลืมวางแผนการเงินกันดีๆด้วยนะคะ แล้วเป็นยังไงกันบ้างวันนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกับแม่บ้านได้นะคะ ว่าวันนี้ตัวเองต้องเสียตังค์ให้กับอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็เออรอบนี้มันจะเป็นช่องกับกระเป๋านะคะ ถ้าใครยังไม่มีช่องยังไม่มีกระเป๋าอะไรก็แวะมาดูแพ็กเกจกันได้นะวันนี้ลดราคาหนักมาก โอเคค่ะ ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องแม่บ้านสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้เลยนะ แล้วแม่บ้านก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาได้เลยนะคะ เอ่อ เป็นกำลังใจที่ดีให้แม่บ้านมากๆเลยค่ะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย